พี่จ้าไม่เล่นแรงแปดสักหน่อยหรอครับ
เฮ้ยไอ้ดับเล็บไลพี่ไอ้ดับเล็บไลฝั่งนู้น
โอ้เล่น ไม่เล่นครับ
เอาหมอก
Let's go.
เฮ้ย
เฮ้ย Let's go.
Let's go let's go
Let's go. I see smurfing ฮ่า
หูเสมอโนโด
I don't ตามเอ
เออ you don't smurf ฮะ
ไอ้เหี้ยเหมือนคนไทยเลยพี่คนไทยปะเนี่ย
Yeah.
โอ้ my god ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่น่าจะเกาหลีเปล่า
Where the enemy?
ภาษายังไทย
ลัดฮัน
เออเหี้ย ใช่ อยู่กัน
We see enemy
I see enemy. Then slide down, then slide down. You see, you see, you see.
ไทยเลยอย่างเงี้ยชัดจี อีกตัวนั้นเลย
อุ้ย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  อุ้ย
120
อุ้ย อุ้ย เป่าเป่าไอ้เหี้ยเป่าเป่า เหี้ยเกือบตาย อ้าว
Oh my god.
I do nothing
<laughs> It's okay. You got a point. Hey, where is my 3x? Oh, I see.
ไอ้สัตว์ไม่มีใครหยิบไปเลยอยู่ในกล่องเดิม
Hey, do you wanna open the board key?
No
มัน
no no wait time wait time
กู
Oh, okay, waste time. Oh, kill enemy. Okay. Oh, kill, kill only.
We must kill enemy.
Yeah, let's go kill. Next round, I will play Valkyrie. Okay.
นี่นึกว่าจะเล่น ด้วย
To find enemy for you.
เจ้าผมเล่นไม่ไหวแล้วพี่
อืม
Where are you from?
I'm from Thailand. Where you from, man?
เห็นไหมพี่ผมบอกแล้วไทยแลนด์
คนไทยพูดอังกฤษสำเนียง ฟิลิปปินส์
You from Thailand too?
เอาพี่บ่าว
เอาพี่บ้าเฮ้ยอะไรอะ
เอาพี่บ่าวคนไหนอยู่
โอ้โหไม้แตกครับ
ไอ้เหี้ยมันรู้วิ่งหยุด
หนาผมหนาผม
รู้เรื่อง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 
หนาผมหนาผมด้วยนะ
มันบ่ตายได้ทางไหน
กูยิงพีเค5 นัดไม่โดนสักนัดเลยเหลือจะเชื่อ
ปั๊มปั๊ม เฮ้ยอะไรอะ
สู้เขา
สวยครับ
ผมโบร
อีโคตรเด็ด
ฝรั่งครับ
ไอ้สัตว์พอสบายใจแล้วเล่น วิ่งกันโล่งเลยล่ะ
จริงๆนะผมพูดจริงนะไอซีสเมิร์ฟวิ่งนี่ ไอ้ยาตาดี
Enemy enemy go go go
ผด ตาดีจัด ไป let's go here
มันยิงใครอยู่อะ
มันดรอปครับพี่ดรอปครับ เอ้ยมันขึ้นนั่น
มันขึ้น
เห็นบอก บุรีเกินไปมั้ง ผมตาย ผมตายโดนไฟคอกตาย
โลโลโล
เฮ้ยนั่นอีกตีป่ะ ผมสไลด์ลงนะ เอ้าหมดแล้วว้าว
อุ้ย
หมดแล้วครับพี่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยพี่จ้าเอาที่นี้พี่จ้าที่นี้พี่จ้าที่นี้
เอาอากินะครับ เอาตีนี้ตัดไป อุ้ย
พี่จ้าเสร็จก่อนได้
เฮ้ยเซเนลนาซุรุสมะ
อุ้ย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  เอา
จะน็อกครับ
เดี๋ยวปุ๊บ
ตัว
เอาหนีดิเหี้ยหนี
ผมไล่ฟิว
เอา อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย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 
เอาเกิน
เฮ้ยตีเติร์ด
อุ้ย
เรด เลดมีโฮไลซอน หลังกล้องนี้โฮไลซอน เลดอยู่ในบ้าน
พี่ผมฮิวก่อน พี่ผมฮิวก่อนพี่ผมฮิว
ออกเทนอยู่บนเขาครับ
พี่ผมฮิวก่อน
หอยซอนก็เกิดแตกอ่ะ
เอ้า
หอยซอนก็เกิดแตกครับ
เลด
ออกเทนเนาะ
เลด
ไปแล้วนะ
โฮไลซอนอยู่ข้างล่างครับชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
พี่ที่เติร์ดมา
โอ้เด็กยังไม่ตายกับฮอริซอน
ขอเก็บ กระสุนก่อนนะ โอ้ยโปละระยะนั้น เป็นไปบ่ได้
ไม่เกิดไม่ทันอีกที่มา
ไอ้อยู่ข้างนอกหมดเลย เอ้า
อ้า let's go
เอ้าหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โหเกินไปมั้ง
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยขำวะไอ้เหี้ยคอนเทนต์ชิบหายเลย เหี้ยคอนเทนต์เลย
จีจีครับ
จีจีครับ
ตีเราไม่เกินไปมาก
จีค่ะ
เกินปุยบุย
ถล่มล็อบบี้
ยิงมันให้หมด
ใจ ภูมิใจ
อุ้ย
ยี่โคตรเดือดเลยนะเมจมันเยอะด้วยนะ
ชวนเล่นเฉยเลย อย่าชวนเล่นเฉย